ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่แสง ญาณวโรด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่อง อย่าไปเบิ่งอื่นไกล ให้เบิ่งที่ใจเจ้าของ เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
ทำให้ดี เอาเข้าหัวใจหน่อยมีหัวใจหรือเปล่าหญิงชายเด็กเด็กและผู้ใหญ่มีหัวใจทุกคนนะ
ครับผมครับ
สติคือความระลึกได้ในสิ่งที่ทำคำที่จะพูดนะเขาเรียกว่าสติ ถ้าสติแก่กล้ากลายเป็นดวงปัญญานะ นัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีปัญญาเกิดที่หัวใจความรู้สึกนึกคิดเกิดที่หัวใจ ถ้าหัวใจไม่มีสติก็ไม่มีนะ ดีชั่วผิดถูกรวมลงหัวใจเป็นที่เดียว ความรู้ความหลงไปรวมหัวใจความฉลาดอาหารก็ไปรวมหัวใจความสว่างกระจ่างแจ้งไปรวมหัวใจทำให้แสงพุ่งอย่างดวงพระอาทิตย์พ้นจากเมฆนะมันสว่างจ้านะทำได้หรือเปล่าเมื่ออาทิตย์เป็นพ้นจากเมฆพ้นเมฆไม่มีเมฆบังพระอาทิตย์มันก็จ้าขึ้นมาพุ่งสว่างไสวทั่วโลกทั่วสงสารทำจิตใจเราอย่างดวงอาทิตย์ขึ้นจากเมฆนะเมฆคือดวงหัวร่างกายสังขารของเราเนี่ยมันพ้นขึ้นจากเมฆเมื่อมันพ้นมันก็รู้ตื่นขึ้นมาตื่นไม่หลับไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งไม่แบกไม่ปั้นใครทั้งนั้นล่ะไม่ไม่วิ่งตามอารมณ์น้อยใหญ่ไม่วิ่งตามมีสติดวงเดียวใจดวงเดียวธรรมดวงเดียวประจำหัวใจอะไรมาก็รู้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 กิเลสตัณหาน้อยใหญ่เข้ามาต้องถูกนกพังจากหัวใจไปเลยนะตั้งใจตั้งสติให้ดีปัญญาดวงปัญญาเกิดที่นั่นเองเมื่อปัญญาเกิดแล้วเราจะทำอย่างไรก็ทำได้นะคนฉลาดเฉลียวสามารถอาหารทุกอย่างในโลกได้สงสารแตกปอกแตกสารไปเรื่อยนะทำให้มันได้ถ้าทำได้ก็รู้มันจะเป็นอย่างอาตมาว่านะถ้าทำได้ทำไม่ได้ก็ไม่เป็นนะค่อยๆทำไปทีละนิดละน้อยเมื่อเข้าใจก็ทำให้มันได้ยังไม่เข้าใจก็ทำไม่ไม่ได้ทำมันเกิดในดวงจิตดวงใจดวงหัวใจของเรามันสว่างสวย อย่าง จุดดวงพระดวงไฟขึ้นในดวงใจมันก็สว่างจ้าอย่างนั้น อย่าไปมอดมันจิตให้มันสว่างอยู่ กิเลสตัวน้อยตัวใหญ่เข้ามามันรู้สึกนึกคิด ปราบปรามให้พังจากหัวใจไปเลยมีแต่ใจดวงเดียวเด่น จ้าเลยนะ นี่เขาว่าเป็นคนชนะมารเนี่ยนะมารอยู่ในหัวใจ ไม่มารไม่ไม่เหม็นคนมารลูกนะ
ครับผม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกมารเนี่ยมันมันรังควรความดีความงามความเจริญรุ่งเรืองในดวงใจเนี่ย เขาเขาเรียกว่ามารนะมารที่ก่อกวนหัวใจ มันมีมารทำความดีความชั่วมันมีมาร มา มาแฝงมาแอบทำให้ใจฟุ้งซ่านรำคาญไป มันมารเข้าเข้าสิงเลยนะ ปอบเข้าสิงก็ว่าได้นะปอบกิเลสนะ ปอบกิเลสปอบตัณหาปอบมานะทิฏฐิปอบโลภปอบโกรธ ปอบโกรธปอบหลงเกิดที่หัวใจนะ ไล่ให้หมด ให้เหลือแต่ใจล้วนๆนะ ทุกคนญาติโยมเขานี่ต้องรู้เป็นผู้ฉลาดทุกคนนะแต่ทำได้นะ ทำไม่ได้ก็จะไม่ฉลาดฟังธรรมก็เป็นฟังธรรมเคารพธรรม เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ไม่ให้เคารพอาตมาดอกอาตมาพูดไปเรื่อยๆไปเคารพคุณงามความดี พระศาสนาเป็นของเลี่ยงลือมาโดนแล้วพระศาสดาทรงบวชขึ้นหลายพระองค์แล้วในโลกเนี่ยนะไม่ใช่องค์เดียว ไม่ใช่พระโคพระโคเนี่ยองค์ที่ห้ากุสันโธโกนาโกโนกัสสโปโกโนกัปนี่ไม่ห้าพระองค์กัน เหลือพระศรีอริยเมตโยยังไม่มาตัดนะ ฉลาดกว่าคนลูกลูกทุกท้องนะ ลูกนางโคตมีนะ ทุกท้อง เป็นศาสดาสอนโลกให้สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ตื่นจากความหลับ ตื่นจากหลับก็รู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกผู้บาน ไม่นอนหลับทับจิตกิเลสเข้ามาไม่ได้ จะแฝงเข้ามาที่นี้ก็ไม่ได้เราไม่หลับนะ ให้มันตื่นเป็นนิจอยู่เลยนะทำใจให้มันตื่นให้มันเบิกมันบาน รักลองเอาธรรมะเข้าสู่ดวงใจ ใจสว่างใจสวยใจรู้ใจเห็นใจเป็นใจไป ใจสลัดเฉลียวทุกอย่างก็เกิดจากใจอย่างเดียว ผิดถูกรู้ ดีหรือชั่วเกิดจากใจผิดหรือถูกเกิดจากใจ ปรุงหรือแต่งเกิดจากใจ ให้มองอยู่ที่ใจของเรารู้ใจเจ้าของก็รู้ธรรมนะ ใครไม่รู้ใจเจ้าของไม่รู้ธรรมเด้อให้ใจแล่นหน้าแล่นหลังตำบุญตำบีคือปอบไปหาคนบ่บ่บ่แม่นได้เนี่ย มันใจผิด ใจบ่อยู่กับเจ้าของ ตั้งมันได้ ตั้งได้บ่ตั้งได้พระพยายามไต่ทุกคนตั้งใจ ปัญญาสติแก่กล้ากลายเป็นดวงปัญญานัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีนะถ้าเกิดมันสว่างทุกอย่างนะ ทำได้ขอให้ทำมันได้ทุกคนนะ มาตั้งใจจากบ้านจากช่องจากพวงจากจากพ่อจากแม่ปู่ย่าตายายมาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ทำมันได้ ก็จะเป็นคนหนึ่งเชิดชูพระศาสนา ให้ศาสนาพุทธของเรารุ่งเรืองทั่วจักรวาลโลกเนี่ยนะ ให้ทำได้นะทุกคน อาตมาอยากให้ได้ทำได้ทุกคนนะ ผู้หญิงผู้ชายเล็กน้อยผู้ใหญ่ทำได้ทุกคน
ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีตลอดไป ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ